เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก ประจำวันอาทิตย์ที่ 30 กันยายน 2555 วันนี้พบกับดิฉันชนุตราเพชรมูลค่ะ เราไปดูกันที่เหตุการณ์คันดินคันกั้นน้ำของนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังในฝั่งตะวันออกของกรุงเทพมหานคร ที่ถูกน้ำเอ่อล้นจากคลองลำแตงโมกัดเซาะจนแตกเป็นช่องโหว่ยาวประมาณ 5 เมตร เหตุการณ์นี้ค่ะทำให้น้ำนั้นได้ไหลทะลักเข้าท่วมผิวถนนในนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังเมื่อวานนี้ ซึ่งตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็เร่งระดมเครื่องสูบน้ำจนทำให้ในช่วงเช้านั้นปริมาณน้ำภายในนิคมแห้งสนิท ประชาชนจึงสามารถสัญจรได้ตามปกติ ขณะที่นายปลอดประสบสุรสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.พร้อมด้วยนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมได้เดินทางไปตรวจเขื่อนดินที่ทรุดที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังพร้อมร่วมประชุมได้รับฟังรายงานสถานการณ์ร่วมกับนายวีรพงษ์ชัยเพิ่มผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือกนอ.โดยนายประสบได้กล่าวว่าได้กำชับให้กรมชลประทานดูแลพื้นที่ตอนบนไม่ให้น้ำเหนือไหลเข้ามาเพิ่มขณะที่นิคมอุตสาหกรรมต้องดูแลในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมและชุมชนในพื้นที่โดยสูบน้ำออกจากพื้นที่และให้กรุงเทพมหานครรับผิดชอบตอนล่างเพื่อระบายน้ำลงสู่ทะเลหากว่าไม่มีฝนตกหนักเพิ่มอีกสถานการณ์น้ำที่ท่วมในชุมชนบริเวณนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังจะคลี่คลายภายใน1สัปดาห์นี้ส่วนแผนสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ประกอบการนิคมอุตสาหกรรมนั้นจะสร้างแนวคันกั้นน้ำถาวรก็เพื่อป้องกันน้ำท่วมใน6นิคมอุตสาหกรรมสำคัญของประเทศซึ่งคาดว่าจะสร้างคันกั้นน้ำถาวรป้องกันน้ำท่วมให้แล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคมในปีหน้า ขณะที่ผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็ได้เชิญผู้ประกอบการมาชี้แจงแผนการป้องกันน้ำท่วมทางพื้นที่ของชาวบ้านและนิคมอุตสาหกรรมตอนล่างเพื่อยืนยันว่าสภาพน้ำในช่วงนี้มาจากฝนตกหนักไม่ใช่ผลกระทบจากทางด้านตอนเหนือแต่อย่างใด ทางด้านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่าอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบนิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่กรุงเทพมหานครเข้าไปดูแลให้มากขึ้นและอยากให้หน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องลงไปดูแลนิคมอุตสาหกรรมอื่นๆนอกเหนือจากในพื้นที่กรุงเทพบ้างเพราะหากดูจากน้ำท่วมใหญ่เมื่อปี 2554 จะพบว่านิคมอุตสาหกรรมในพื้นที่กรุงเทพมหานครแทบจะไม่ได้รับความเสียหายเลย ส่วนกรณีที่มีกลุ่มประชาชนชาวปทุมธานีบางส่วนออกมาขู่ว่าจะชุมนุมหากไม่เปิดประตูระบายน้ำคลองสองในเรื่องนี้ทางด้านของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครออกมายืนยันว่าไม่มีการปิดประตูระบายน้ำแต่อย่างใดและกรุงเทพมหานครเองก็มีการประสานงานกับกรมชลประทานตลอดเวลาอยู่แล้วแต่การเปิดประตูระบายน้ำนั้นต้องไม่ให้กระทบประชาชนทั้งในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีและกรุงเทพมหานคร สำหรับการระบายน้ำล่าช้าในพื้นที่กรุงเทพมหานครหลังจากเกิดฝนตกหนักและมีน้ำท่วมขังในเส้นทางจราจรนั้นอยากจะให้สังเกตจากการระบายน้ำในปัจจุบันซึ่งจะพบว่าไม่มีน้ำท่วมขังในถนนสายหลักหากเทียบกับหลายปีก่อนเนื่องจากในปัจจุบันปริมาณน้ำฝนตกเกิน 100 มิลลิเมตรหรือเกือบต้องใช้เวลาในการระบายน้ำ 2-4 ชั่วโมงก็แล้วแต่จุดนอกจากนี้แล้วหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์ยังได้กล่าวอีกว่าขอให้ประชาชนเข้าใจในการทำงานของกรุงเทพมหานครและขอให้ทุกภาคส่วนอย่านำการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ถ้าตกเกิน 60 มิลยังไงก็ต้องขอเวลาครับก็ต้องขอเวลาครับที่จะระบายน้ำมันเป็นไปไม่ได้ที่จะระบายน้ำทันทีนะครับเรามีจุดเสี่ยงประมาณ200 กว่าจุดนะครับ206 จุด กว่า 50% นี่เวลาน้ำฝนตกหนักนะครับเราสามารถระบายได้ภายใน1 ชั่วโมงครับ ก็อยากให้ท่านผู้แทนสื่อมวลชน ให้ความสำคัญต่อประเด็นนี้ด้วยนะครับไม่ใช่เวลาฝนตกหนักมาน้ำเอ่อขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ถ่ายรูปน้ำที่มันเอ่อขึ้นมาเสร็จแล้วพอน้ำแห้งภายในชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ไม่มีการถ่ายรูปไม่มีการรายงานกันต่อไปผมคิดว่ามันไม่เป็นธรรมต่อข้าราชการและลูกจ้างกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับในเวลาที่พี่น้องประชาชน ได้พักผ่อนนะครับเราก็ออกไปทำงานครับตลอดเวลานะครับชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแห้งหมดแล้วครับเส้นทางหลักส่วนไอ้ทุกตรอกซอกซอยนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าบางพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่ต่ำมากแล้วก็ไม่รู้จะน้ำจะระบายไปไหนครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เอกชนนะครับดังนั้นก็อยากให้พี่น้องประชาชน รู้สึกมั่นใจในระดับหนึ่งนะครับผมต้องกราบขออภัยนะครับทุกครั้งที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนผมก็รู้สึกเดือดร้อนด้วยไม่ใช่ไม่เดือดร้อนนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องขอความอดทนขอความเห็นใจนะครับยังไงก็ตามเนี่ยนะครับต้องใช้เวลาครับเกิน60 มิลก็ต้องใช้เวลาครับการลอกท่อการ ทำความสะอาดท่อระบายน้ำนั้นนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราก็แบ่งสรรปันส่วนภารกิจนี้นะครับระหว่างรัฐบาลกับกทมนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็รับผิดชอบร่วมกันครับ ปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นปัญหาจากการที่ไม่ดำเนินการ ทำความสะอาดท่ออย่างเต็มที่นะปัญหาเรานี้เราก็รับผิดชอบด้วยกันครับไม่ใช่ว่ากทม รับแต่ผิดนะครับไม่ได้รับความชอบแม้แต่นิดเดียวครับก็ขอฝากตัวประเด็นตรงนี้ไว้นะครับ
ขณะที่ทางด้านของโฆษกพรรคเพื่อไทยก็ได้ออกมาแถลงข่าวติงการทำงานของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะความล่าช้าของการขุดลอกท่อระบายน้ำและระบบการทำงานของอุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำของกรุงเทพมหานครที่ตอนนี้ยังมีปัญหาอยู่ในขณะนี้ โดยนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยแถลงว่าจากการติดตามการตรวจสอบการทำงานของผู้บริหารกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรและนายธีรชนมโนมัยพิบูลรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ได้ออกมาแถลงถึงการที่มีการขุดลอกระบายน้ำเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องทางการเมืองเพราะการทางด้านของกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีความร่วมมือกับกรมราชทัณฑ์ในการขุดลอกท่อระบายน้ำพบก้อนหินขนาดใหญ่และขยะจำนวนมหาศาลทั้งที่ทางกรุงเทพมหานครยืนยันว่ามีการลอกท่อระบายน้ำเกือบครบ 100% แล้วและมีการใช้งบประมาณไปจำนวนมาก ซึ่งในเรื่องนี้ตนได้ปรึกษาข้าราชการกรุงเทพมหานครและประชาชนส่วนหนึ่งเห็นว่าน่าจะมีการทุจริตในงบประมาณที่เกิดขึ้นและที่สำคัญเรื่องของการขุดอุโมงค์ยักษ์ที่บางส่วนนั้นที่พระโขนงใช้ไม่ได้น่าจะเป็นการ มีการเหมือนกับกรณีกล้อง CCTV หรือไม่ซึ่งทั้งสองกรณีตนจะรวบรวมเอกสารและคำร้องเรียนจากประชาชนที่เดือดร้อนต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า DSI ในวันที่ 3 ตุลาคมนี้เวลา 10 นาฬิกาเพื่อที่จะให้พิจารณาสอบสวนทั้งสองกรณี
นายธีรชนมโนไพบูลย์ออกมาแถลง ที่จะมีการขุดลอกระบายน้ำว่าเป็นเรื่องการเมือง นี่คือสิ่งที่ ล่าสุดนะครับมีการตรวจสอบ และมีการลอกท่อโดยเฉพาะ ทาง ตำรวจนครบาลและกรมราชทัณฑ์เขาร่วมมือกันเจอหินขนาดนี้ครับ เห็นไหมครับ และที่สำคัญยังเจอขยะจำนวนมหาศาล ทั้งที่กทมบอกว่ามีการลอกท่อ ครบ จะ 100% แล้วงบประมาณจำนวนมากนะครับ ซึ่งขณะนี้ผมได้รับข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นข้าราชการกทมส่วนหนึ่งรวมทั้ง ภาคประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ย ว่าเรื่องนี้น่าจะมีการทุจริต เกิดขึ้น เห็นไหมครับ สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ยังไงน้ำตกฝนตกนะครับระยะติดต่อเนื่องกันนะครับปรากฏว่า น้ำท่วมขัง หลายพื้นที่ครับ เมื่อมีการขุดลอกท่อเนี่ย ของกรมราชทัณฑ์รวมทั้งตำรวจนครบาลในการที่จะบูรณาการกัน มันก็เป็นประจานการทำงานของ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรและผู้บริหารกทม แล้วล่าสุดก็ไป ผมก็ไปตรวจสอบพบว่าวิศวกรรม สถานนะครับโดยเฉพาะคุณสุวัฒน์ เชาวปรีชานายกสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย ได้ตำหนิเรื่องนี้ ว่าผิดพลาดครั้งแรกเนี่ย ก็พอจะอธิบายได้ รวมทั้งผิดพลาดครั้งที่สองเนี่ยถือว่ารับไม่ได้นี่คือสิ่งที่ผู้นี้ประกอบวิชาชีพ ทางวิศวกรรมเนี่ยเขามองว่าเรื่องนี้เป็นการ ที่เรียกว่าน่าจะมีปัญหารวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ และที่สำคัญเรื่องอุโมงค์ยักษ์ที่ผมตรวจสอบมาตลอดว่า7อุโมงค์ยักษ์ทำงานน่ะ น่าจะไม่ได้ผล แล้วน่าจะเป็นอุโมงค์บางส่วนเป็นอุโมงค์ดัมมี่ เหมือนกล้อง CCTV ที่ดัมมี่ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับผมจะรวบรวมเอกสารหลักฐานทั้งหมด นะครับรวมถึงภาพ รวมถึงการตรวจสอบ ที่ประชาชนยังร้องมาหลายพื้นที่ว่าเขาเดือดร้อนเนี่ย ยื่นต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษในวันพุธที่3ตุลาคมนี้ เวลา 10 โมงเนี่ย
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก